เพลงนี้เนี่ยจริงๆคอนเซปต์คือ I can be anything ครับ ก็คือฉันเป็นให้ได้ทุกอย่างเลย เพราะว่าที่จริงๆก็ตอนแรกเนี่ยคิดมาตอนที่ยังคิดมาเยอะเหมือนกันครับว่าอยากจะทำเพลงคอนเซปต์อะไรดี แล้วก็จนมาถึงคอนเซปต์นี้ครับก็คือ I can be anything ซึ่งมาจากที่แฟนๆ มาจากแฟนๆ เลยครับ ใช่เหมือนแฟนๆน่ะบอกว่าผมอะเป็นได้ทุกลุคเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งหล่อน่ารัก เท่สวยหรือว่าใดๆก็ตามครับ ซึ่งเหมือนแบบผมก็เลยอยากจะเอาตรงเนี้ยที่ทุกคนบอกว่าผมสามารถไปได้ทุกลุคเลย มาใส่ในเพลงมาทำเป็นเพลงนี้ครับ ซึ่งผมก็เลยแบบที่หยิบตรงเนี้ยมาพูดถึง เพราะว่าไม่อยากจะจำกัด เรียกว่าจำกัดความเป็นตัวเองครับ ก็คืออยากจะเป็นได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะทั้งเท่สวยน่ารัก หรือว่าใดๆก็ตามหล่อด้วย จะเป็นให้ได้ทุกอย่างเลยครับ ใช่แล้ว